เงินมันบ่เข้าเดะค่ะพี่น้อง คันแนะนำเด้อค่ะ คันไผสิกรอกนี่ต้องกรอกให้ถูกเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ากรอกผิดนี่เงินบ่เข้าเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มากินค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ ผัดหมี่โซบะ อ่า <laughs> หรือว่าผัดเส้นโซบะเด้อพี่น้อง เป็นเส้นใหญ่ๆไหมคะ เส้นใหญ่ๆสำหรับคนมักกินเส้นนะจ๊ะนี่ เส้นใหญ่แบบสะใจ เต็มปากเต็มคำคาราเบลมากจ้า มากินนำกันเลยจ้า อืม แซ่บ ผัดใส่อั่นบักเขือเทศเด้อค่ะพี่น้อง สิใส่บักเขือเทศแล้วก็ใส่กะหล่ำใส่ถั่วงอกแล้วก็สิใส่เต้าหู้สดไหมค่ะ แซ่บ มากินนำกันเลยค่ะพี่น้อง ฉลองเงินเดือนออก กินผัดหมี่โซบะวัน <laughs> เงินเดือนออกจ้ะพี่น้อง เงินเดือนออกเดือนแรก อืม แซ่บ ว่ามันสิบ่ได้นำเขาพี่น้อง ได้นำเขาเจ้าอยู่จ้า จริงๆสิได้อั่นเงินอั่น creator อะเฮ็ดคลิป creator อะได้ตั้งแต่เดือนกุมภาเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดือนกุมภาเราก็ได้ครบอันนั้นร้อยเหรียญเนาะค่ะร้อยเหรียญ ยู เอส เนาะเราครบแล้วนะตั้งเป้าไว้ร้อยหนึ่งเราตอนเราตั้งค่ารับรายได้อะได้ร้อยเหรียญจั่งสิสามารถเบิกได้ไหมคะพี่น้องบัดนี้ได้ร้อยเหรียญแล้วแต่ว่าอั่นตอนที่สมัครอั่นเฟซใหม่ใหม่นั่นไปอันนั้นสมัครแบบสมัครแบบมั่วไหมคะพี่น้อง แบบตอนแรกก็บ่คิดว่าสิได้สร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ก อีหลีเนาะบัดนี้ตอนกรอกไปก็กรอกไปเล่นเล่นเนาะตอนที่ว่าได้รับดาวเนาะรับดาวไปก็กรอกไปแบบไอ้อันนี้ไหมค่ะกรอกไปแบบไอ้บัตรประชาชนเราน่ะเลขสิบสามหลักอะกรอกแบบบ่ตรงกับอันจริงไหมคะพี่น้องนั่นล่ะบัดนี้พอได้แรกแรกย้านเขาตั๋วเขาต้มเนาะบัดนี้อั่นพอได้รายได้ครบร้อยเหรียญเดือนแรกเดือนกุมภานี่ล่ะค่ะเดือนกุมภาที่ผ่านมาเงินมันบ่เข้าเดะค่ะพี่น้องคันแนะนำเด้อค่ะคันไผสิกรอกนี่ต้องกรอกให้ถูกเด้อค่ะพี่น้องถ้ากรอกผิดนี่เงินบ่เข้าเลยเด้อจ้านั่นล่ะบัดนี้ก็เลยมาแก้ไขค่ะพี่น้องเลยมาแก้ไขการรับเงิน ใหม่ กับการ อั่น เสียภาษีใหม่ไหมค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ มัน เขาก็สิขึ้นมาอัปเดตขึ้นเราว่าโอนเงินบ่สำเร็จแม่นบ่ล่ะ โอนเงินบ่สำเร็จบัดนี้ อั่น เราก็แปลกใจ เอ๊ะ เป็นหยังคือโอนเงินบ่สำเร็จวะ ก็เลยเข้าไปเบิ่ง อั่น กดเบิ่งอยู่หม้องแดชบอร์ดแหมค่ะ แล้วก็บ่หม้องโอนเงินบ่สำเร็จอะ เราแล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ อ๋อ เขาก็สิบอกสาเหตุ เหตุผลของการโอนเงินบ่สำเร็จก็คือ กรอกหมายเลข อืม เสียภาษีบ่ถูกต้องจ้ะพี่น้อง บัดนี้เลยเข้าไปแก้ใหม่ บัดนี้ก็เลยได้เอาเงินมาออกเดือน ไอ้ เดือนว่างหั้นล่ะค่ะ ที่ออกว่างหั้นน่ะ นั่นล่ะ เดือนเมษา เลยมาได้เดือนเมษา เบิ่งแหน่ล่ะจ้ะพี่น้อง ตั้งสองเดือนใช้วิธีแบบปรับปรุงแก้ไขไหมค่ะ จั่งสิสามารถเบิกเงินได้ จั่งสิสามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ แม้กระทั่งชื่อเด้อค่ะ ชื่อมีนางสาว มีนาย มี นอสอ อิหยังจั่งซี้ เราก็ต้องกรอกตามที่ว่า ไอ้ ธนาคารเราอะ อยู่หม้องอันนั้น ท้ายธนาคารเราน่ะขึ้นชื่อว่าจั่งใด เราก็ต้องแบบกรอกแบบนั้นเป๊ะเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันห่านั้นมันสิลิงก์บ่ตรงกันเด้อค่ะ สิโอนเงินบ่สำเร็จทันที นั่นล่ะการตั้งค่ารับเงินนี่ก็สำคัญแรงค่ะพี่น้อง แรกแรกก็บ่กล้าอันนี้เนาะ บ่กล้าโอน อือ ตั้งถูกแล้ว ย้านเขาตั๋วเนาะ เขาแฮ่งมีมิจฉาชีพหลายหลายเนาะ บัดนี้เห็นคนนั้นคนนี้เขาได้อีหลีค่ะพี่น้อง ได้อีหลีก็เลยไปแก้ไข นั่นล่ะค่ะ แก้ไขก็เลยเงินก็เข้าแล้วค่ะ การทำคลิปเรียวรายได้จากเฟซบุ๊กได้เงินจริงค่ะพี่น้อง ได้เงินจริงอีหลี เราถนัดเฮ็ดอันใดเราก็เฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง จั่งหล้าก็มักกินน่ะ นั่นกินนี่แหมค่ะ เป็นคนที่มักกิน กินแล้วมีความสุขก็เฮ็ดคลิปกินค่ะพี่น้อง เรามักเฮ็ดคลิปตลกเราก็เฮ็ดคลิปตลกจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าหล้าก็เฮ็ดผสมกันไปเทิงคลิปตลกเทิงคลิปกินเห็นไหมค่ะ เฮ็ดรวมรวมกันไป รวมกันเทื่อละเหรียญสองเหรียญ เทื่อละ อืม เทื่อละ อั่น เหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญก็มันสะสมกันไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง ไคกว่าเราบ่ได้ตั้งค่าการรับรายได้ ตั้งไปโลดจ้ะพี่น้อง เราก็เล่นเฟซเราปกติเราก็เล่นอยู่แล้วเนาะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลก์แสดงความคิดเห็น ถ้าถูกใจก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หล้าในคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ คนที่ยังบ่ผ่านก็สู้สู้เด้อค่ะ คนที่ผ่านแล้วแล้วตาออนซอนนำเพิ่นเนาะ ได้เงินหลายหลาย สิพยายามเฮ็ดให้ได้คือเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย